ในเมืองที่ไร้กฎหมาย เล อดีตสายลับ หน่วยลับที่ปลีกตัวออกจากวงการ ถูกตามล่าโดยองค์กรลับที่เขาเคยทำงานให้ หลังจากเขาขโมยอุปกรณ์ต้นแบบ ที่สามารถย้อนเวลาได้เพียง สิบ วินาที เพื่อใช้หลบหนีจากการลอบสังหารในอดีต ในระหว่างการหลบหนี เลต้องใช้ทักษะการต่อสู้ และการวางกลยุทธ์ขั้นสูงร่วมกับอุปกรณ์ย้อนเวลา หนีให้คุ้มค่าและแม่นยำที่สุด เพราะการย้อนเวลาแต่ละครั้ง ต้องแลกกับอายุขัยของเขาหนึ่งปี เมื่อเขาได้พบกับมีอา นักข่าวสาว ที่บังเอิญเข้ามาพัวพัน พวกเขาต้องร่วมมือกันเปิดโปงองค์กรลับ พร้อมหนีตายจากทีมไล่ล่าที่ไร้ความปราณี เลต้องตัดสินใจใช้โอกาสย้อนเวลากลับครั้งสุดท้าย เพื่อช่วยมีอาและหยุดอุปกรณ์ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของเขาเองก็ตาม